สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาพามาชม สวยๆ งามๆ มาชมหาด อีหยังสะดือ สะดือน้ำบ่ สะดือน้ำหั่นบ่ วนๆ อยู่น่ะ สะดือน้ำบ่ เออ เห็นเขาว่าสะดือน้ำว่าซั่น สะดือน้ำ ฝั่งลาวเด้อจ้าพี่น้อง พุ้น ทางพุ้นฝั่งลาว อันนี้อีหยังนี่ ได้กั้งฮ่ม วิหารพระพุทธ
ชินราช
วิหารพระพุทธชินราช มาไหว้พระทำบุญ ทำบุญไหว้พระ ทำบุญไหว้พระให้ลูกหลานถืกรางวัลที่ 1 แน่เด้อ งวดวันที่ 16 บ่ ไป ไปลูก ทำดีๆ ค่ะ สะดือ สะดือน้ำโขง สะดือแม่น้ำโขง เออ นี่ไง นี่ไงคะ สะดือแม่น้ำโขง เพิ่นว่าสะดือแม่น้ำโขงอยู่ตรงหั้น อยู่ตรงสะดือน้ำโขง ฮะ อยู่ในรถบ่ อยู่ในรถ ฮะ จักแล้ว ไปเบิ่งติล่ะ มึงเอาไว้ไส ลงได้ลูก
เอาไปยุ่งกันหน่อย
อีหยัง พากันมาญาติรางวัลที่ 1 บ่
นี่มีสองเก้าอยู่เอาไป
เออ
เก้าหน้าเก้าหลัง เก้าหน้าเก้าหลังเนี่ย เก้าหน้าเก้าหลัง
ซื้อแตะ 92 แล้วก็กลับ
เอาพากันมา
ที่หลาไปไหนมันถือ
นี่เนี่ยกลับกันนะ
<laughs>
นี่ตัวเดียวกันเลยเห็นมัน
นี่ตอนนี้ป๋าก๊อฟพามาเที่ยวนะคะ
รุ่นเดียวกันเนี่ยโทรศัพท์นี่
เออรุ่นเดียวกันใช่ไหม
นี่ละนี่ละ
เอาเคลื่อนนี่ตำเถอะวะ
เลื่อนขนาดน้ำแม่มานั่งข้างหน้าเลย
ไปนั่งหน้าเลยสโนนั่งหน้าแว่นตาสโนนั่งหน้าไปสโนนั่งหลังเหรอ
ไปนั่งหน้าก็ได้
ไป
นั่งหน้านั่งไหนลูกนั่งหลัง
นั่งหลังให้ไทยเด้
อ่า
ไปเอาเด็กน้อยสินั่งหลังเบิดบ่อาดเต็มไปน่ะข้างหน้าน่ะเต็มไป เต็มไปเต็มไป
เลย
เต็มไปเอาเบิ่งสิขึ้นเด้อบาทนี่
มาเจ๊
โอ้พอดีพอดี โอ้อย่าพากันเชียวเชียวเชียวนะ นี่เห็นไหมฮัลโหล
กินไหม อิ่มไป อิ่มแล้ว อ้าวอิ่มแล้วเอาไปครับ
อ่ะอ่ะยับเออสโนสโนก็ยืนอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
ขึ้นทุกวัน
อันนี้คือมาดูแลความปลอดภัย ดูแลความปลอดภัย
เสียพ่อว่ะ
เห็นไหมคะทุกคน
พากันมีหมวกทุกคนนี่ว่ะ
กิโล
มารอบสองมารอบสอง
5 กิโล
จากย่างว่าบัดนี้
มารอบสองเอาอันนั้นก็ซื้อคือกันวันนั้นนะโอ้แว่นตาแว่นตาโอ้เกิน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 โอ้สนุกมาอีกแล้วนะคะไป
รอบที่สองของนาโน
รอบที่สองไป เดี๋ยวห้องขึ้นก่อนพี่น้อง
น้ำหมวกอยู่
นี่พี่น้องเอามาจุดแรกแล้วนะคะ ทุกคนมาจุดแรก จุดไหว้พระหลวงพ่อพระสิงห์นะคะ ทุกคน
เอาไป
แต่ว่าเฮาสิมาเอาดอกไม้ก่อน มาบูชาดอกไม้นะคะ แล้วแต่ศรัทธานะคะ แล้วแต่ศรัทธาจ้าแล้วแต่ศรัทธาบูชาดอกไม้ไปหยิบเอาลูก
เอาเขาเก็บตับกล้วยไปนี่ยังยา
ไปเดี๋ยวเฮาเอาดอกไม้และกะไปไหว้พระอยู่เทิงผุนน้ำกันจ้าพี่น้องไปตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนถ่ายรูปเสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะไปจุดที่สองนะคะ ไปขึ้นรถ จุดที่สองขึ้นรถต่อนะคะ ทุกคนพุ่นอีกขั้นเพิ่นก็ขึ้นอยู่พุ่น <laughs> ปาดคันนี้คือมีไก่หลายคนแถคันนี้ <laughs> คันนี้มีไก่สองคน <laughs> ไก่สองคนไป <laughs> พิเศษพิเศษ
ซุ่มซุ่มแม่ใจเราด้วยนะ
โอ้หุ่นหุ่นหุ่นไทยอยู่ผู้เดียวอยู่หุ่น เออไปไปไป <laughs> นั่น เออ อู้
บ่ได้บรรยาย
บ่ได้บรรยายสินั่งเงียบซื่อๆละบาดนี่ค่ะค่ะ
มันมีชื่อหมวกสีส้มให้มันหาย
มันหายมันไม่ได้หายลูก นี่มันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะทุกคนนี่ นี่เห็นไหม สวยงามมากทุกคน ไปหินสามวาฬเดินเข้าไปเลยค่ะ หาหน่อไม้น้ำขางทางช่วงอันนาฝนน่ะ แต่ว่าตอนนี้หาบ่ได้บ่มีดอกยันอันอีหยังก่อนหน่อไม้นี่ เฮียงเบิดแล้ว
ตัวลูกมันสิอยู่ข้างใต้ตัวลูก
นั่นไงน้อนั่นเห็นเทเว่อยู่เห็นไหมน่ะ
ได้
เห็นดิ
เห็นไหมมีหน่อไม้ค่ะว่าไง
โอ้นั่นน่ะโอ้นอนน้อยๆอันสั้นๆ มีหน่อไม้ค่ะ เห็นอยู่นอนนึงมันแห้งเนาะคันบ่แห้งสิก่อใหญ่อยู่เนาะไปย่างไปพุ่นไก่เพิ่นผ้าย่างไก่เพิ่นผ้าเที่ยวอยู่พุ่นไปพ่อกันอยู่หินสามวาฬตรงจุดพุ่นเลยจ้ะ
ด้วย
เด้มาหอดแล้ว เอารอบนี้คือมีต้นไม้ขึ้น รอบนี้ทำไมมีต้นไม้ขึ้นน่ะสโนแม่แม่แม่รอบนี้มีต้นไม้ขึ้นด้วยอ่ะ นั่นไง
ขึ้นมาสี่ประตูได้เนาะ
อ๋อ ตอนแรกเข้าไปคุณบอก
ขึ้นมาบินโดรนนั่นขึ้นมากับไปก็เมื่อกี้มีครอบครัวหนึ่งมีเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายผู้หนึ่งครับสี่ประตู
ไปได้ ตรงนู้นก็ไปได้
ไกลไปนั่งพูดแล้วมากจ้างเลย
จักแล้ว
สวยมาก
สวยมาก สวยมาก สวยมาก ครับ กระจังว่าอยู่เอามาเฮามาอันบ่แม่นอันนั้น
เราเห็นสามลูกเลย
โอ้พุ่นน่ะพุ่นโอ้เอาสิถ่ายให้ไก่เพิ่นบ่มาครับผู้ใดสิถ่ายรูปให้เนาะบัดนี้ให้ไก่ย่างมาอีกได้บ่นี่ให้เพิ่นถ่ายมาถ่ายรูปให้แน่นี่ มาถ่ายรูปให้หน่อยครับ
พูนคนที่ถ่ายรูปอยู่ข้างพูน
ครับ เราก็ยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆ
เรียงหน้ากระดาน
เรียงหน้ากระดาน
อะไรไทยไทยบ่มา
มา มาพี่ลูกมา ระวังนะคะ ตอนนี้เราก็มาที่วานพ่อนะคะ เมื่อกี้เราไปอยู่ที่วานแม่ นู่นวานแม่จะอยู่ฝั่งนู้น ทีนี้เราจะมาวานพ่อ แม่นต้องใส่โดรนถ่าย
วันพ่อยาวกว่า
วานพ่อยาวกว่า
วันแม่กว่า วันลูก
<laughs> ยายไทยบอกว่าหัวขาสั่นว่าซั่น
ถึงไหนน้ำหวานก็ไปถึงนั่น
เออ
หวานเก่งมากเลย
เออ
ยายไปถึงไหนน้ำหวานก็ไปถึงนั่น
นี่ วิวสวยมากทุกคน อุ้ย
ไม่ได้ถ่ายอยู่เที่ยว
สวยสวยสวย สวยสวยสวย พุ่นพากันมาแล้วพุ่น พากันลังมาแล้ว
หมายปลายทางแล้วน้ำหวาน
เออ พากัน
เออ
พากันลังมาแล้ว นี่
กี้เปิดใหม่ๆ นี่
หินสามวาฬ แล้วเราก็มาตรงประตู
บานนี้
ประตูภูสิงห์
หัวหน้าเพิ่นมาเห็นมันหลายโพด ผมหอบออก เพราะนั้นพ่อมือก็เต็มอีกคือเก่า
เต็มอีก
ผู้ใดมากกะค่ำ
เออ ทางเฮาสิลงกลับไปทางนี้บัดนี้ นี่เห็นไหมทุกคน
เนี่ยถ้ากล้องไอโฟนมันอยากจำ
บรรยากาศดี วิวสวยพุ่น คันขึ้นไปเทิงพุ่นได้คือเสียนขาสั่นดิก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 เนาะพุ่น เออ แม่ลืมข้าว
คันแม่นให้ขึ้นไปเทิงพุ่นได้ มันสิระวังแม่นฝรั่งเด้อ
จ้า เนาะ เพิ่นมักปีนอันนั้นขึ้นไหม
หาไม้เสร็จแล้วเอาไป
เอาไปทำอะไรลูก
เอาไปหุ้น
โอเคค่ะ แม่นอยู่ อันฝรั่งเพิ่นมักปีนขึ้น
แม่น คนไทยเฮาก็สิบ่เท่าใด
คนไทยเฮาบ่เท่าใด เพิ่นสิปีนขึ้น เพิ่นสิได้เสือกไต่ขึ้นเลยนี่
แต่มานี่เพิ่นก็บ่ใครนั่งรถเด้ เพิ่นมีแต่ย่าง
ย่าง
แม่น
เพราะว่าอยู่พุ่นเขาเจ้าหนาว เขาเจ้าอยากออกกำลังกายขา
คิดเบิ่งว่าเอามากับเมียสองคน
จ้า
จ้างรถให้เมียนั่งกับของแล่นเอา
ย่างเอา
แล่นขึ้น
จ้า
โอ้ แบบนี้
เออ เพิ่นมักย่าง เพิ่นพากันมักย่าง ย่างนำบ่ไหวดอก ปวดแข้งปวดขา คนไทยเฮ็ดเวียกหนัก
พาลองครูก็พาเมียย่าง เมียก็ใส่เกิบส้นยองมาก็ถือเกิบย่างทั้งหน้างอ
นี่ คักบ่พี่น้อง บัดนี้เฮาลงมาจากหินสามวาฬแล้ว วินตึบมาพากันมากินข้าว
เดี๋ยวลงมากินใส่
เอ๊ะใส่เด่น
กินข้าวแซ่บเอาลบดีๆเด้อว่าซั่นเด้อ เออ
ผู้ใดกินคำใหญ่แล้ว
ผู้ใดกินคำใหญ่ คำใหญ่ตัวมันแซ่บแม่กินโลดมุมมัมมุมมัมมุมมัมเออ
ก็แซ่บอยู่ละ อยากให้พี่น้องเพิ่น
อิ่มแล้ว เอาคำใหญ่ๆ ไปกินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็จะไปเบิ่งห้องพักกันนะคะทุกคน ไปพ้อกันอยู่ห้องพักจ้า กินข้าวก่อนจ้า
ว่าให้ตามันมามันก็เกลียดเด้อ
นี่เฮามาฮอด เฮามาฮอด เฮามาฮอดห้องแล้วนี่ห้อง โอ้ ห้องนี่ห้องครัวใหญ่นอนหลายคนเด้นี่ เปิดมาก็เป็นห้องน้ำเห็นบ่ แม่กำลังอันนี้อยู่ เปิดมาก็เป็นห้องน้ำ เฮามาฮอด มาฮอดห้องพัก แม่น อู้ย แม่นอนโรงแรมนี่ครั้งที่เท่าไหร่ละแม่
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง ครั้งแรกนอนที่อุดรใช่ไหม ครั้งที่สอง นี่พี่น้อง นี่เตียงเฮา อันนี้เตียงเรานะคะทุกคน มีแอร์เย็น เปิด อย่าเปิดไรลูก ว่า นี่ มีระเบียง นี่ โอ้ย ระเบียงก็กว้างพุ้นน่ะ โอ้ พุ้น พุ้น
อะไรอะ มันไม่มีสระว่ายน้ำอ่ะ
เออ ไม่มีหรอกลูกสระว่ายน้ำ ระเบียงก็กว้าง
โอ้ย
โอ้ สโนว์นอนครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
พ่อเอาน้ำมาด้วยนะ ซื้อน้ำมาด้วย
เออ ซื้อน้ำมาด้วยนะ ว่าน้ำเราเต็มเลยลูก ไปเอาน้ำเรามาใส่ตู้เย็นไว้ เอาน้ำ เดี๋ยวใส่เด็กน้อย เอาน้ำมาใส่ตู้เย็นไว้ เที่ยวเที่ยวไปเอาน้ำเนี่ยลูก
เอาเนี่ย นี่ไงน้ำ
ไปลงไปเอา ลงไปเอาน้ำเนี่ยภูมิ ลงไปเอาน้ำ เฮาลงมาจากห้องพี่น้อง มานั่งรับชมรับวิวอยู่นี่ เพิ่นว่ามานั่งได้ นี่ มานั่งรับชมรับวิว โอ้ อันนี้พญานาคเพิ่นพี่น้อง พญานาคเพิ่น สวยงามมากทุกคน อะไรคะ ไปไหน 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 ฮะ อันนี้ประตู ประตูทะลุมิติ <laughs> ประตูทะลุมิติ โอ้ ทะเลหมอกลงแล้วพุ้นน่ะ โอ้ เขาเจ้าขับเรือพุ้นน่ะ ทะเลหมอกลงแล้ว เอา คือว่าสิไปซื้อแนวกิน บ่ ทะเลหมอก โอ้ พุ้นน่ะ ไอ้ไทยเห็นหมอกปะพุ้น อ้าด พุ้นน่ะ
ไอ้น้ำ
ไอ้น้ำ <laughs> ไอ้น้ำมา
น้ำมันขึ้นมา
โมเมนทะเลหมอก หูทางผู้นางามพุนพูนพูนพูน น้ำ
จอกหลายจอกบ่หลาย
ผู้น่ะทางผู้น่ะไฟแสงสีเสียงผู้น่ะงามผู้น่ะ ผู้น่ะเนาะ ทาง ระวังจะตกนะลูก
มันบ่แม่นแนวกระโดด ไม่ใช่ที่กระโดด
ผู้น่ะทางผู้น่ะทางผู้แห้งหลาย มองพัก
เย็นจอยจอย
เย็นจอยจอย สีดอีหยังอยากกันยุ่งบ่ ยุ่งหลายอีหลีแม่นอยู่ผู้น่ะโอ้ตอมวิ่งวิ่งวิ่ง อยู่ไสก็มียุ่ง
ให้นั่งอันนั้นน่ะนั่งบ่
นั่งได้มันบ่หักเหล็กเหล็กใหญ่อยู่ เหล็กใหญ่อยู่
ตาคักๆนั่นล่ะนี่
เอ้าผู้ใดเตะบอลลงไปหั่นบัด
ใช้ป่า แม่น
รู้จักวิธีการเอาลูกบอลดูนี่
ฮะ ดอกบัวโป่งโอ้เอาบ่ได้ดอก
นี่หนาแฟตอ่ะ หนาแฟตตำรวจเพิ่นเอามาปูลง
ว่า
เต็มเลยนี่ดอกเนี่ยบัวเนี่ย
ดอกบัวจังซี่บ่
บัวทั้งหมากมันน่ะ
เออ อุ้ยผู้นั้นนกตัวนั้นคือใหญ่แท้ผู้นั้นผู้นั้น นกฮะ
สองตัวตัว
บ่
แล้ว
สองตัวบ่หั่นน่ะ
เห็นตัวเห็นบ่
เออ โอ้เบิ่ง
มาแรกๆมายืนเบิ่ง คลื่นมันเป็นคลื่นยาวๆ
เออ
มีแต่ฟังทางพุ่นทางแถวๆนี่บ่เป็นมีแต่ฟังทางพุ่น
อัน ทาง
เป็นอยู่ประมาณจักเอื้อนมาเบิ่งประมาณจัก
ทางพุ่นอีหยังพุ่นทางพุ่นฟังลาวบ่
ฮะ
ไม่ใช่เหรียญยาวๆมันสิสุดจอก
เดี๋ยวจังหวะมันนั่นนั่นอยู่
ยาวๆน่ะ
จอก
เอามันยังเอา
ใช่
นี่เรียกกายพ่นไปเนี่ยนี่นะ
โอ้นั่นน่ะ
เออ
น้ำว่างจอกมันบ่ถึงตากับตามันก็มีนั่นอยู่เด้อเนาะ
บ่ขวดนี่น่ะมันสิเป็นขวดจังซี่น่ะแวบๆงับๆน่ะขวดหั่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะมีแต่ขวดทั้งนั้นล่ะน่ะ ขวด ขวดขาวๆนั่นแม่น่ะ
แม่นยาวๆเลยนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
เอามีรถแล่นพร้อมบ่พุ่นน่ะ
แบบนี้ล่ะนี่
เออ
พูนมีรถแล่นแม่นบ่พุ่นน่ะฟังพุ่น
เอา เรือ <laughs> ใส่ดิ
เรื่องอยู่ฝั่งนั้นมันมาเทศลาวเด้อ
ประเทศไทยประเทศลาวเนี่ย
ใส่อันใดเดียวแมบๆเงียบ
การเป็นอีหลีในช่วงมาแรกๆยืนเบิ่งเงินยายลาไปเบิ่ง
ๆอีหยัง
มันสิยาวๆบาดนี้พวกเอิ้นซุนี่ไปมันสิค่อยหายค่อยหายค่อยหายไป
ใส่เขาคือว่า
อันนี้เป็นธรรมชาติมันสิเป็นตลอดเลยแม่นบ่ถ้ามันเป็นคลื่นธรรมชาติบ่มีเรือแล่นบ่มีหยังเลยเงียบๆจังซี่แหละ
บ่
มันสิ
ร้านอาหารคือกันจังซี่ล่ะ
อันนี้มันร้านอาหารบ่เนี่ย อาหารตามสั่งบ่
เออนี่เด้อาหารก็อยู่นี่ก็มีอันเด้
อาหารตามสั่ง
ใส่เขาคือบ่เห็นพวกเจ้าเห็นกันบ่
เป็นมาแต่แรกๆพูนเดี๋ยวนี้บ่เป็นแล้ว
บ่ หายแล้ว
เรื่องของงาน
บู๊รอแต่ว่าส่งนี่บาดผู้ละท่ายืนเพิ่น โอ้ <laughs> สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆ สดชื่นสดชื่นค่ะทุกคน ดู ทางนู้นก็เตรียมตัวแล้ว ทางนู้นก็เตรียมตัวแล้ว มื้อเช้าอากาศดีแฮง
มาได้สบายนะ 17 องศาวันนี้
<laughs> อากาศดีมาก 17 องศาว่าซั่น 17 องศา อากาศเย็นสบาย อากาศดี ตอนเช้านะคะทุกคน ตื่นเช้าแล้วตั้งแต่ อันนี้คลิปนี้ต่อจากเมื่อวานเลยนะคะทุกคน คลิปยาวๆ ต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ อันนี้ตอนเช้านะคะ แล้วก็มาถ่ายทำบรรยากาศตอนเช้าๆ ให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศดีจริงๆ ทุกคน บรรยากาศงามพี่น้อง พากันถ่าอยู่ข้างล่างพุ้น รออยู่ข้างล่าง เบิ่ง ซูม ซูมให้เบิ่งเบิ่งเลยพี่น้อง ซูมให้สู่เบิ่งเลย โอ้ บรรยากาศดีจริงๆ นะคะทุกคน ตอนเช้าๆ ไป ตอนนี้เราออกเดินทางแล้วนะคะทุกคน พุ้น คันข้างหน้าก็ไปแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศดีคัก พุ้น ศูนย์ราชการอำเภอบึงโขงหลงนะคะ เฮามาพักอยู่โขงหลงพี่น้อง บ้านไอ้บึงกาฬนะคะทุกคน บรรยากาศหนาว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  อากาศเช้าๆ บรรยากาศเช้าๆ ไก่ย่าง <laughs> ไก่ย่าง โอ้ย กลิ่นหอม กลิ่นหอมเลยค่ะ โอ้ย ไป เราออกเดินทางกันได้นะทุกคน อากาศเย็นมากยามมื้อเช้า ไปกันต่อ เดินหน้ากันต่อ เขาเจ้าก็ขายของนำทาง บรรยากาศดีค่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยพากันเตรียมตัวของ เตรียมของย่างๆ ย่างๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่ง เขาเจ้าขายของ <laughs> เขาเจ้าขายของอยู่ ยามมื้อเช้า อากาศยามมื้อเช้าดีค่ะ ไก่ย่างหมูย่างพุ้น อาหารตามสั่งมีเบิดพี่น้องเอ้ย กับข้าวหลายอีหลี กับข้าวหลาย อาหารเป็นตากินอยู่เด้ ตาแซ่บอยู่เด้ ไป ซื้ออะไร จอดซื้ออะไร เออ
ธนาคาร ธ.ก.ส. กดตังค์
ไป เช้านี้เราก็มาที่ตำหนักเจ้าปู่อือลือนะคะทุกคน นี่ตำหนักของเจ้าปู่อือลือนะคะ สวยงามมากนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวจีจะพามาดูทางนี้นะคะ ยิ่งแสงดวงอาทิตย์ส่องตอนเช้าๆ ยิ่งสวยนะคะทุกคน สวยงามมากนี่ ลูกหลานบ่มีเงินจะบูชาหลาย ลูกหลานก็บ่ได้บูชา ลูกหลานก็ขอกราบคารวะเอานะคะ อันนี้ศาลค่ะ ศาลแม่ย่าจันนะคะทุกคน อันนี้ศาลแม่ย่าจัน ศาลแม่ย่าจันนะคะ สวยงามมากนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็ศาลอะไร เรามาตรงนี้ เรามาตรงนี้ อ๋อ อันนี้ก็ศาลแม่ย่าจำปานะคะ ศาลแม่ย่าจำปา เป็นตำหนักเหรอ สวยทุกคน สวยงามมาก สวยงามมาก นี่สวยๆ ทุกคน สโนว์ก็ตีกลองนะคะทุกคน เดินมาทางนี้ ตรงนี้จะเป็นตำหนักเหรอ ตำหนักของปู่อือลือ ป๊าด น้ำคือใสแท้วะ
อันนี้ไม่ใช่หม่อง
ถ่าอยู่รถ
อันนี้ไม่ใช่หม่องเล่นน้ำ
ไม่ใช่ที่เล่นน้ำลูก
เดี๋ยวตรงนี้เปียก
อ๋อ มันเปียก มันเปียกไหมเนี่ย พื้นเปียก ว้าย พื้นเปียก ไม่ไปหรอก พื้นเปียก ใส่ถุงเท้า ใส่ถุงเท้าเข้าไปไม่ได้ พื้นเปียก ไม่ มามีไม่ถอด ไม่ ไป สโนว์ก็เดินดีๆ นะลูก ระวังลื่นนะคะ ไป พี่น้อง นางจีบ่เข้าไปดอก ถุงเท้าจะเปียก จีเป็นคนที่ใส่ถุงเท้าเปียกแล้วมันไม่สบายตัวเนาะ <laughs> จีก็เลย ที่นี่ ไป